ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมนะครับสกายฮะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าสอบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็น วันที่1 เมษายนนะครับ ตัวละครอย่างทางด้านกิโลเกโลก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่เกโรเกโร ซึ่งผมสุ่มนะครับ ก็จะสุ่ม อันนี้ผมจะสุ่ม <coughs> เอาแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ สุ่มจน180ถ้ามันออกก่อนก็จะหยุด <coughs> ไปครับ ครั้งที่1ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม หน้ากากหวานนะครับ
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
ไปครับ ครั้งที่2ฉันคำไม่ออกหรอกนะ สมายแมน เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย ครั้งที่3ครับ กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเรา น่าจะเป็น ปีศาจใต้ดินครับ
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
อ้าว ไม่ใช่ กอริลลาเซบ ได้ครับ เดี๋ยวจะแสดงให้แกดูพลังที่แท้จริง บิสคิงนะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
ไปครับ ครั้งที่5แล้วนะครับ แกคิดว่าฉันไม่สังเกต EI อังนะครับ อีกตัวนะครับ เดี๋ยวจะว่า บิสคิงอีกแล้วนะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
ข้าจะบดขยี้แกให้เป็นจุน ไข่กัน โอ้ย โอ้โอ้ดีอยู่นะครับ ราชาทะเลลึก
深海賊の長にし。
จะไม่ดีอยู่นะครับ นะครับ SSR ตัวแรกออกแล้วนะครับ ส่งไปครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย สุ่มไปครั้งที่6นะครับ ก็ออกเป็นราชาทะเลเลยนะครับ ต่อครับ ออกเร็วนะครับ ออกรอบที่6นี่ก็ออกเร็วนะครับ จงติดตามข้าบุกโจมตีราชาน่านฟ้า
ヒーローとやらを殲滅すれば地上。
ไปครับครั้งที่8อย่างน้อย ฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A สเน็ก
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ครับครั้งที่9ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณ คัมโบอินฟินิตี้
俺は外からここに来たんだ。
ครั้งที่10แล้วนะครับ อุ้ย <laughs> ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันกำลังดูอยู่ ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
โอ้แต่ SR ออกเร็วนะครับ
俺の肉体を見ている。見ている。
รอบที่10ใช่ไหมครับ ถ้านับไม่ผิด เช็คก่อน ผม <laughs> ยิ่งนับเลขอันนี้อยู่ โอ้ย 10 ครั้ง SR ออกแล้ว2ครั้ง ดูทรงนั้นน่าจะได้ สุ่ม180ใบแล้วครับ อีก80ครั้งมาดูกันครับว่าเกโรเกโรจะมาหรือเปล่า ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรมหน้ากากหวานนะครับ
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
ฉันขับไม่ออกแล้วนะ ฉันก็เลยขับไม่ออกแล้วล่ะ สมายแมนนะครับ ไปครับ SSR รอบต่อไปจะเป็นกิโลกิโลนะครับ มันจะออก โอ้ สมายแมนเองแล้วครับ เอ้ย สมายแมนอีกแล้ว <laughs> อาหารมาแล้ว ยุงนะครับ
来なさいあんたたち。溜め込んだジュース。
ครับ ฮะ มาแล้วครับ โลกใบใหม่ที่สร้าง ปีศาจเป็นหลัก แน่นอนครับ กิโลกิโล ก็ไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้น ก็มันต้องออกนะ เอ้ย แต่ <coughs> ขอโทษนะครับ แต่ว่า SSR นี่ออกเร็วนะครับ สุ่มไปประมาณน่าจะ14นะครับ ถ้านับไม่ผิดนะครับ เอ้ย15เหรอ งั้นผม พอแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า แต่ว่ามันก็เหลือแค่3ครั้งเองนะครับ งั้นเราไปให้สุดกันดีกว่า ไปให้มันสุดไปเลย อีกแค่3ครั้งเองนะครับ ไปเลยนะครับ SR ไม่ออกหรอกครับ 3ครั้งนี้ กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราให้หมด นี่คือกฎของพวกเรา เอากอริลลาใส่เกาะ
歯向かった者は必ず消すのが我。
ครับครั้งที่2 Hammerhead นะครับ
なぜ働かなければいけないのか。
ครับอันสุดท้าย ปีศาจใต้ดินครับ
我々は数が増えすぎた。
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊บ ก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดอะไรแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ ยังหายไม่ดีเลย ก็เดี๋ยวคลิปรีวิวเดี๋ยวผมจะ ทำออกมานะครับ เดี๋ยวทำออกมานะครับ เราดูได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ